เป็นไง
ได้เดียวก็โดนปล่อยเลยปล่อยมือไปโดดต่อยก้น
อืม
ขาย
ขึ้นไปทำไมล่ะเจ๊ลิงอยู่ข้างล่าง
ขายกิโลเท่าไหร่วะ
ลิงลิงต้องแพงนะ
กินไม่ได้ครับขายเป็นตัวครับไม่ได้ขายเป็นโลครับ
อ่ะสอง สี่หกสุริยา เกื้อนอก
โตโยต้าโซลาร่าเหมือนกันครับ
ปอนเทครามาทู
ตือนอกครับสุริยาตือนอกครับคันนี้ เดี๋ยวต้องพาพี่จิมมี่ไป
สามดาวนะ
ศึกษาที่
ครับที่มอนเอ่อมอนซ่าครับมอนซ่ามอนซ่าสตรีทสารคาม
เมื่อวานวิ่งสิบสาม
อารมณ์ได้
โอ้
อารมณ์ได้
ยมามา
โซลาร่าอารมณ์ได้ครับ
ขอแล้วฮะอีกคันครับเพราะว่าตอนนี้ไปแค่สี่คันเองครับ เข้ารอบไปแค่สี่คันเองครับ ไปสนุกกันครับที่บุรีรัมย์ ไปสร้างประวัติศาสตร์กัน
เหม็นนะครับน้องผู้หญิงเสื้อขาวบอกเหม็นมากนะครับ
ครับ
ไม่ได้เหม็นควันครับเหม็นตีนข้างๆครับ
นี่ขนาดใส่รองเท้าแตะตีนยังเหม็นเลยนะครับ
ครับผม ไม่เหม็นควันเหม็นตีนนะครับ
ตีนข้าง
โอ้แก้วครับท่านกะแดกหมดแก้วแล้วเมาเลยครับพี่วีครับ โอ้โหแก้วมีไซส์ใหญ่เลยครับกะแดกหมดเมาเลยครับเมาต่อยหัวครับครับผม
อันนั้นไม่ใช่น้ำเปล่านะอันนั้นเป็นอุ
อู่ไทย
ครับจบครับอุไม่รู้จักอุเหรอ เรียนไม่ถึงนี่เรา
พี่เท่งยังคงอยู่ครับ พี่เท่งเถิดเทิงยังคงอยู่ไม่มีถ่ายเวิร์กพอยต์นะครับ
ผมว่าตอนเนี้ยยอดวิวเราน่าจะสูงกว่าเวิร์กพอยต์แล้ว
ไม่แน่ใจ ยอดวิวเราเช็คล่าสุดในอันดับสองของประเทศนะครับเวิร์กพอยต์ใช้เวลา เอาง่ายๆเวิร์กพอยต์ run รายการ
ถูกไหม
หลายรายการอ่ะในต่อหนึ่งวัน
ใช่ ครับ
สิบสองชั่วโมงแล้วกันเพราะหลังตีหนึ่งไปเนี่ยก็เป็นย้อนหลังละ
ถูก
แต่เรา Souped Up ครับตั้งแต่เก้าโมง ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มที่แล้ว
ครับ
ยอดคนดู live stream ของเราเป็นอันดับสองของประเทศไทยครับ
ครับผม
เป็นรองก็แค่ Workpoint ที วี ครับเท่านั้นครับ
อ่า
ตอนนี้ปัญญานิรันดร์กุลถึงก็ต้องต่อสายตรงคุยกับผู้บริหาร Souped Up เลยนะครับ
มาว่า
ถามว่าไง
ครั้งหน้าขอไปไลฟ์ที่เวิร์กพอยต์ด้วยได้ไหม
ผู้บริหารอะไรก็เลยตอบไปว่าถูกต้องนะครับ
ปอบอกเออไปทางขวาหน่อยนะไปทางขวาหน่อยเออ โอเคคนขับบอกอะไรพูดอะไรของมึงวะ ตั้งใจฟัง
หัวไม่ดี
ไปทางขวาหน่อย
อ่ะ ปอนเทครามาทู
ตอนนี้ยังขับขวาอยู่นะครับไม่ไม่ได้ย้ายไปทางซ้าย เข้าไปเลยนะเราประตูครับนี่เขามีโกโหรุ่นใหม่เลย เดี๋ยวครับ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  เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่างมาครับพี่อ่างมาครับ เดี๋ยวพี่อ่างเลยครับเนี่ยบ้านเสียงเลย โคตรแรงเลยครับ
เปิดไป
โคตรแรงเลยครับออกไม่ได้ครับออกไม่ได้อ๋อนี่เดินแบบ